สวัสดีครับ ก็มาต่อ การ ใช้โปรแกรม DON_SD นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ เราก็จะเริ่ม ป้อนข้อมูลของผังชั้นหลังคาก่อน นะฮะ เวลาป้อนข้อมูลเนี่ยก็จะไปที่เมนูป้อนข้อมูล หัวกระดาษเนี่ยหมายความว่า มันจะเป็นหัวกระดาษตอนที่พิมพ์ออกทางกระดาษนะครับ เป็นชื่อโครงการต่างๆนะ เราสามารถที่จะ เปลี่ยนได้นะครับ ก็เป็นชื่อโครงการของเรา สมมุติว่าโครงการนี้เป็น บ้านพักอาศัยชั้นเดียวนะ ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดนะ วิศวกรก็ว่าไป เป็นใครนะฮะ สมมุติ วิศวกรชื่อดอนสอนการ นะ ชั้นที่เท่าไหร่เป็นชั้นหลังคา นะฮะ เราก็สามารถที่จะป้อนเข้าไปได้ อันนี้มันจะปรากฏตอน heading ของ การพิมพ์นะครับ นะเราก็คลิกตกลง นะฮะ เสร็จแล้วก็จะมาข้อมูลควบคุม แนะนำให้ป้อนเรียงตามลำดับนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมันขยับ บางตัวได้นะครับ พอทำทำไปได้เราจะเข้าใจเองนะ แต่ตอนนี้เรียงจากล่าง จากบนลงล่างไปก่อนนะฮะ ข้อมูลควบคุมจำนวนจุดต่อเนี่ยตอนอย่างตัวเนี้ยที่เรากำหนดไปแล้วนะ ก็เป็นเก้า จำนวนแผ่นพื้นเป็นสี่ จำนวนคาน หก ชนิดหน้าตัดคานหนึ่งหน้าตัดเสาหนึ่งนะครับ น้ำหนักตามแนวคานไม่มี คลิกตกลง นะ โปรแกรมนี้จริงๆขยายเต็มมันขยายเต็มจอใช่ไหมแต่เราลด ได้นะ เพราะว่าเราจะได้ดูแปลนไปด้วยอย่างนี้นะฮะ หรือถ้าใครมีสองจอมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ เสร็จแล้วป้อนพิกัดจุดต่อ ก็ x y นะ อย่างเงี้ยฮะหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นเลยนะเนี่ย x สอง y สองเนี่ยถ้าเราป้อนอย่างนี้ไปแล้วใช่ไหม x สอง x สอง y สองนะฮะ ทีนี้หนึ่ง สอง สามเนี่ย x เป็นสองหมดใช่ไหม x เป็นสองหมด แล้วก็ y สองเนี่ยก็เป็นหก สามเป็นเก้า สี่ สี่ก็ x เป็นหกนะฮะ สี่ ห้า หก x เป็นหก แล้ว y ก็เหมือนกันคือสอง หก เก้า นะ เจ็ด แปด เก้าก็ x เป็นเก้า Y ก็สองหกเก้า พอคลิกตกลงเนี่ยพอคลิกตกลงมันมันก็จะปรากฏให้เห็นว่าเป็นจริงหรือไม่ ถ้ามันหลุดเฟรมไปไปแบบนี้นะ เราก็ใช้ ซูมเข้านะ กด เอฟ สอง นะ F อ๋อซูมออกสินะ ซูมเข้ามันขยายนะ นะซูมเข้ามานะฮะ อย่างนี้นะครับ แล้วกริดเนี่ยมันมันเพิ่มขึ้นทีละเมตร เราก็จะเห็นชัดนะว่าว่ามันเป็นไปตามที่เราต้องการหรือไม่เรานับดูใช่ไหมอันนี้มันสี่เมตรใช่ไหมอันนี้มันสามเมตร อันนี้สี่เมตรสามเมตร เรานับช่องได้นะครับ พอถึงตรงนี้เนี่ยผมแนะนำนะจริงๆแล้วพอป้อนข้อมูลควบคุมเนี่ย ก็ควรจะทำแล้วทำอะไร save นะ save save นะครับ บันทึกแฟ้ม บันทึกแฟ้มเนี่ยนะฮะ ในหนึ่งโปรแกรมเนี่ยนะครับ ในหนึ่งโปรเจกต์ มันจะมี หลายนามสกุลนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับ แนะนำให้สร้างโฟลเดอร์ก่อน แล้วค่อย ตั้งชื่อนะครับ เช่น เนี่ยสร้างโฟลเดอร์ก่อน อาจจะเป็นอะไรดี เอาเป็น house สมมุตินะ เข้าไปในโฟลเดอร์แล้วตั้งชื่อก็อาจจะเป็น อันนี้เป็นชั้นสองใช่ไหม เป็นผังชั้นสองนะฮะ เซฟ พอเซฟเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นไว้ตรงนี้นะครับว่าที่เส้นทางของมันอยู่ที่ไหนแล้วชื่ออะไร ทีนี้มันชื่อเนี่ยมันมันมันปรากฏชื่อเดียวใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีหลายไฟล์นะครับ มันมีหลายไฟล์ถ้าเราเข้าไปดูนะ เนี่ย house เนี่ยเราเห็นว่าเราตั้งชื่อสอง สอง ไอ ดี plan เนี่ยอันเดียวแต่ว่ามันมี สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า นามสกุลนะครับ เพราะนั้นแนะนำให้สร้างโฟลเดอร์เก็บไว้นะครับ ในแต่ละโปรเจกต์ นะครับ ถ้าเป็นคนละฟลอร์แต่โปรเจกต์เดียวกันก็ไม่เป็นไรก็สร้างโฟลเดอร์ครั้งเดียวนะฮะ ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือป้อน จุดต่อละ นะครับ เนี่ยถ้ามีสองจอก็จะง่ายขึ้นนะ แต่ถ้ามีจอเดียวก็อาจจะใช้การซูมอย่างที่ผมบอก นะครับ ทีนี้ ต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการป้อนแผ่นพื้น แผ่นพื้นเนี่ยมีจะมีคำอธิบายพอสมควร เพราะฉะนั้นผมขอเบรกตรงนี้ก่อนนะเพื่อทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ตอนนี้ก็คือพูดถึง การป้อนหัวกระดาษข้อมูลควบคุมและพิกัดจุดต่อนะครับ วันนี้ขอคลิปนี้ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ